หนุมาน วายุบุตรผู้ท้าทายสามโลก บนสมรภูมิแห่งรามเกียรติ์มีนักรบมากมาย แต่มีเพียงหนึ่งเดียวที่ทุกเผ่าพันธุ์ยอมรับว่าเหนือกว่าทุกคน เขาไม่ได้ถือกำเนิดจากแค่เลือดเนื้อของสิ่งมีชีวิตธรรมดา แต่เกิดจากคำสาป ความน้อยใจ และพลังเทพอันไร้ขีดจำกัด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหนุมาน วานรเผือกผู้มีฤทธิเดชสะเทือนฟ้าสถานดิน เรื่องราวต้องย้อนกลับไปไกล สู่ยุคที่เทพและมนุษย์ยังเดินเคียงกันบนผืนแผ่นดิน นางสวาหะ บุตรสาวของพระฤาษีโคดมกับนางอัชนา เติบโตมาพร้อมความเจ็บลึกในใจ เพราะรู้ว่าพ่อรักน้องชายสองคนยิ่งกว่าตน ทั้งที่ความจริงแล้ว น้องชายทั้งสอง พาลีและสุครีบ หาใช่บุตรแท้ของฤาษีไม่ แต่เป็นลูกชู้จากพระอินทร์และพระอาทิตย์ ความน้อยใจแปรเป็นโทสะ นางเปิดเผยความลับของแม่ต่อบิดา เสียงกริ้วของพระฤาษีโคดมดังก้องป่า สาปพาลีและสุครีบให้เป็นลิง สาปนางอัชนาให้กลายเป็นหินนิรันดร์ แต่คำสาปก็ย้อนคืนกลับสู่นางสวาหะเช่นกัน นางถูกแม่สาปให้ไปยืนอ้าปากกลืนลมอยู่เชิงเขาจักรวาล รอคอยชะตาที่ไม่รู้จบ
ทว่าฟากฟ้าไม่ได้เพิกเฉย พระอิศวรมหาเทพมองเห็นสงครามใหญ่ที่จะมาถึง สงครามที่พระนารายณ์อวตารในร่างพระราม ต้องเผชิญอสูรทศกัณฐ์และในสงครามนั้นจำเป็นต้องมีนักรบที่ไม่เหมือนใครบนโลก พระอิศวรจึงบัญชาให้พระพาย เทพแห่งลม ผู้รวดเร็วไร้ผู้เปรียบนำคทาเพชร จักแก้ว และตรีเพชร สามอาวุธศักดิ์สิทธิ์ซัดเข้าไปในป่าของนางสวาหะ และที่นั่นในครรภ์ของนาง พลังของเทพถักทอ และก่อกำเนิดร่างของนักรบผู้จะเป็นตำนานคทาเพชรกลายเป็นกระดูกสันหลังยาวจรดปลายหาง ทรงพลังดังสายฟ้า เหาะเหินได้ไร้ขีดจำกัด จากแก้ว ล้อมรวมเป็นศีรษะ คมปัญญาและการตัดสินใจฉับพลัน ดังล้อหมุนแห่งกาลเวลา ตรีเพชร แปรเป็นร่างกาย แกร่งจนดึงออกจากอกมาใช้เป็นอาวุธได้ตามใจนึก และนี่คือเหตุที่หนุมานได้รับสมญาวายุบุตร บุตรแห่งพระพาย แต่ในความเป็นจริงนั้น เขาคือร่างแห่งพลังของพระอิศวรโดยตรง ทุกอนูของร่างกายคืออาวุธวิเศษทั้งสามของพระอิศวรมหาเทพ นางสวาหะอุ้มครันถึงสิบเดือนเต็ม ในวันอังคารเดือนสามปีขาน ฟ้าเหนือจักรวาลเหมือนแตกออกหนุมานถือกำเนิด วานรเผือกผู้เปล่งแสงสว่างดังเพชรในราตรี เขามิใช่เพียงลิงธรรมดา แต่เกิดมาพร้อมสี่หน้า แปดมือ และเครื่องหมายแห่งผู้ถูกเลือก กุณฑลทอง ตุ้มหูแห่งเทพ ขนเพชรที่สะท้อนทุกคมอาวุธ เขี้ยวแก้วที่เมื่ออ้าปากหาว กลางฟ้าจะปรากฏดาวและเดือน และความเป็นอมตะ ต่อให้ตายกลางสนามรบ หากลมเพียงสายเดียวพัดผ่าน เขาก็ฟื้นขึ้นอีกครั้ง พลังของหนุมานไม่ได้มีแค่แรงและความเร็ว เขาคือการประสานของกลยุทธ์และความบ้าบิ่น เขาสามารถแปลงกายใหญ่ยักษ์ดังภูเขา ย่อร่างเล็กดุจผงธุลี ขยายหางเป็นสะพานข้ามทะเล เหาะจากแผ่นดินสู่สวรรค์ได้ในลมหายใจเดียว ทุกศึกที่มีหนุมานคือการประกาศศักดา จากการเผากรุงลงกาให้ลุกโชนนรกดังวัน จากการฝ่าเมืองบาดาลไปช่วยพระรามจากมายราบ จากการประจันหน้าทศกัณฐ์แบบไร้ความเกรงกลัว จนถึงการเหาะข้ามมหาสมุทรไปนำยามาช่วยพระลักษณ์จากพิษหอกโมกขศักดิ์ ในหน้าประวัติศาสตร์แห่งรามเกียรติ์หนุมานไม่ใช่เพียงทหารในกองทัพพระราม เขาคืออาวุธที่สวรรค์ปั้นขึ้นมาเพื่อทำลายความมืด นักรบที่ถือกำเนิดจากโศกนาฏกรรม แต่ยืนหยัดเป็นตำนาน และตราบใดที่ยังมีลมพัดในสามโลก ชื่อของหนุมานจะไม่มีวันดับสูญ